มาค่ะ แม่น้องคำแพงจะพา FC ทางช่องมาตามเอาแนวทางฮานอยของวันที่ 26 มกราคม 2569 เนาะ แม่น้องคำแพงก็ได้มาฝากมาต้อน FC ทางช่องในคลิปนี้ มีหกสำนักด้วยกันนะคะ ก็จะมีของสี่เซียน ตาปากน้ำโพและเขาฝากมานะคะเนาะ ทั้งฮานอยแยกแล้วก็ฮานอยรวมของสี่เซียนด้วยเนาะค่ะ ฝาก FC ทางช่องเบิ่งคลิปให้จบ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ ส่วนใดส่วนสำนักอื่นที่ยังบ่ได้ก็รอติดตามว่าจะได้บ่หรือว่าบ่ได้ ก็ให้ FC ทางช่องรอคอยกันก่อนเนาะ ถ้าว่าได้มาแม่น้องคำแพงไม่มีเวลาทำคลิปลงให้ ก็จะส่งให้ในกลุ่มให้เด้อค่ะเนาะ ผู้ใดที่ยังบ่มีไลน์แม่น้องคำแพงก็ให้ทักมาเด้อค่ะ 065 341 8836 นะคะ เบอร์โทรเบอร์นี้เนาะ ทักไลน์มาได้ค่ะ ว่าขอเข้ากลุ่มหน่อยแม่น้องคำแพง แม่น้องคำแพงก็จะดึงเข้าให้นะคะ โดยไม่ได้เสียตังค์นะคะ เข้าไปแล้วถ้าไม่ชอบอยากจะออกก็ออกได้เนาะ อยากจะเข้าก็เข้าได้ แล้วแต่เลย เอาที่สะดวกสบายใจเลยนะคะ อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่าง แม่น้องคำแพงก็จะให้ FC ทางช่องมาเบิ่งผลฮานอยของวันที่ 25 กันก่อนเนาะ สำหรับผลฮานอยพิเศษบนออก 681 ล่างออก 04 แล้วก็ผลของฮานอยปกติบนออก 230 ล่างออก 60 และฮานอย VIP บนออก 991 ล่างออก 53 นะคะ ของเซียนอุดรค่ะ วิ่งรูดเด่น 6 รอง 7 มาที่ 6 6 มา 1 ฮานอยเนาะ มาฮานอยปกติให้มา 61 เลขออก 60 นะคะ บ่เข้าเนาะ จับคู่บ่เข้า เข้าแค่ตัววิ่งตัวรูด ส่วนของพี่พหัสวิ่งรูดเด่น 2 รอง 3 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรอง 3 2 ฮานอย มาฮานอยปกติกับฮานอย VIP แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ ของเซียนโคราชค่ะ เข้าทั้ง 3 ฮานอยเลยนะคะ 1 มา 3 มาค่ะ นี่ค่ะ ก็คือ 18 มาที่ฮานอยพิเศษข้างบนออกตัวกลับ แล้วก็ 30 มาตรงๆ บนของฮานอยปกติ แล้วก็ 19 มาตัวกลับ 91 บนของฮานอย VIP เข้าบนทั้ง 3 ฮานอยเลยนะคะ FC ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูด 3 เม็ดเดียว 3 มาอยู่นะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ ให้ 30 ให้ 32 เลขออก 30 กับ 53 นะคะ จับคู่บ่เข้าเด้อ อาจารย์ไสววิ่งรูด 3 ตัวเดียว 3 มานะคะ นี่ค่ะ จับคู่ให้เข้าอยู่ที่ 53 ล่างฮานอย VIP แล้วก็ชุดกันเห็นบ่ 3 ตัวบน ถ้าตัดเล่นได้ที่ 04 เนาะ ล่างของฮานอยพิเศษนั่นเอง หมอดูเลขเด็ด 7 ตัวเดียวหลุดนะคะ บ่มาค่ะเมื่อวานนี้ พ่อเกรียง 2 3 4 มาที่ 3 กับ 4 3 มาสองฮานอย บ่มีตัวจับคู่บ่เข้า 4 มาหนึ่งฮานอยก็จับคู่บ่เข้าคือกันเนาะ สุดใจพารวย 6 กับ 8 มาที่ 8 จับคู่ให้เข้า 6 ก็มานะคะ 6 ก็มา 8 ก็มา เว้าผิดเด้อ แล้วก็จับคู่เข้าแค่ 60 ล่างของฮานอยปกติเข้าตรงๆ ส่วน 8 บ่มี 81 เนาะ แม่ลิ้วค่ะ แม่ลิ้วให้วิ่งรูด 5 กับ 4 มาทั้งสองตัว 5 มา 4 มา แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า น้องเพชรนำโชค 5 ตัวเดียว 5 มา จับคู่ให้บ่เข้าคือกันเนาะ แต่อยู่ในชุดสามตัวเลขออกล่างเนาะ ฮานอย VIP ตาปากน้ำโพ 8 กับ 1 มาทั้งสองตัวมาด้วยกันนะคะ 81 ส่วนตัวจับคู่เข้าที่ 19 เลขออก 91 เนาะ ข้างบนของฮานอย VIP นะคะ ส่วนฮานอยแยกนะคะ ฮานอยแยกของเขาฝากมาวิ่งรูดมา 3 สองฮานอยเนาะ นี่ค่ะ ฮานอยปกติกับฮานอย VIP แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเด้อจ้ะ ตาปากน้ำโพวิ่งรูดเข้าทั้งสามฮานอย จับคู่เข้าสามตัวโต๊ดฮานอยพิเศษนะคะ 6 เลขออก 681 ตาให้มา 186 นะคะ 681 เนาะ กลับกันนะคะ ตัดเล่นสองตัวก็จะได้ 81 บนนะคะ แล้วก็ได้ทั้งสามตัวโต๊ดด้วยเนาะ มาเอาฮานอยวันนี้กันเลยนะคะ ตาปากน้ำโพ ฮานอยพิเศษวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 8 ชุดสองตัวมี 56 59 86 89 สามตัวบน 589 กับ 856 ส่วนฮานอยปกติวิ่งรูดเด่นที่ 8 กับ 1 ชุดสองตัว 86 89 16 19 สามตัวบน 819 กับ 186 และฮานอย VIP วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 8 ชุดสองตัว 52 55 82 85 สามตัวบน 855 กับ 852 นะคะ ส่วน เมื่อวานเนาะ วิ่งรูดเข้าทั้งสามฮานอย จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยนะคะ เข้าสามตัวโต๊ดนะคะ บนของฮานอยพิเศษนั่นเอง วันนี้ก็พิจารณาใหม่นะคะ FC เบิ่งเอา ฮานอยพิเศษเด่น 5 กับ 8 บนล่าง ฮานอยปกติเด่น 8 กับ 1 บนล่าง และฮานอย VIP เด่นที่ 5 กับ 8 บนล่างนะคะ มาเอาตัวเลขแนวทางฮานอยแยกของเขาฝากมา วิ่งรูดฮานอยพิเศษเด่น 9 กับ 0 ชุด 2 ตัว 92 93 02 03 3 ตัวบน 903 กับ 092 แล้วก็ฮานอยปกติวิ่งรูดเด่น 6 กับ 7 บนล่าง ชุด 2 ตัว 60 61 70 71 3 ตัวบน 671 แล้วก็ 760 ส่วนฮานอย VIP วิ่งรูดเด่น 2 กับ 3 บนล่าง ชุด 2 ตัว 23 32 22 33 เนาะ แล้วก็สามตัวบน 233 แล้วก็ 322 นะคะ เมื่อวานค่ะ ของเขาฝากมาวิ่งรูดเข้าสองฮานอย ปกติกับ VIP จับคู่ให้บ่เข้า มื้อนี้ของเขาฝากมาฮานอยพิเศษเด่น 9 กับ 0 ฮานอยปกติเด่น 6 กับ 7 และฮานอย VIP เด่น 2 กับ 3 นะคะ แคปหน้าจอค่ะ โอเคนะคะ ได้แล้วก็ไปต่อเนาะ มาต่อของตาปากน้ำโพฮานอยรวม 6 กับ 9 วันนี้บนล่างชุด 2 ตัว 60 61 65 68 แล้วก็ 90 91 95 และ 98 เมื่อวานของตาวิ่งรูดมาด้วยกันหนึ่งฮานอย นอยพิเศษ จับคู่เข้าหนึ่งฮานอย 1991 มาบนของฮานอย VIP ส่วนวันนี้ตาให้วิ่งรูดมาบนล่างเด่น 6 กับ 9 สามตัว ชุด 2 ตัวมี 60 61 65 68 90 91 95 และ 98 นะคะ มาต่อของพี่พหัส วันนี้วิ่งรูด 3 ตัวเดียวค่ะ 31 32 34 38 เน้นที่ 34 กับ 38 นะคะ แปลกแท้ มื้อนี้ให้วิ่งรูดตัวเดียว มั่นใจแท้เนาะ ส่วนงวดที่ผ่านมาเมื่อวานวิ่งรูดเด่น 2 กับ 3 มาที่ 3 นะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ 3 มา 2 ฮานอยปกติกับ VIP วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดบนล่างเด่น 3 ตัวเดียว 31 32 34 38 เน้นที่ 34 กับ 38 แคปหน้าจอเอาของตาปากน้ำโพกับของพี่ประหัสนะคะ โอเค ไปต่อเนาะ มาต่อที่ของเซียนอุดร วิ่งรูดเด่น 5 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 51 54 ชุดรอง 91 กับ 94 ส่วนเมื่อวานวิ่งรูดเด่น 6 รอง 7 มาที่ 6 ตัวเด่น แต่ว่าจับคู่บ่เข้า วันนี้เซียนอุดรวิ่งรูดเด่น 5 รอง 9 ชุดเน้น 51 54 ชุดรอง 91 กับ 94 นะคะ มาต่อของเซียนโคราชวันนี้ วิ่งรูดเด่น 0 รอง 1 จับคู่ชุดเน้น 01 03 09 ชุดรอง 12 13 และ 19 นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะของเซียนโคราชทำผลงานวิ่งรูดเข้าทั้งสองตัว 1 มา 3 มา จับคู่เข้า 3 ฮานอยเลยเนาะ พิเศษปกติ VIP มาหมดนะคะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่น 0 รอง 1 จับคู่ชุดเน้น 01 03 09 ชุดรอง 12 13 และ 19 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเอาของเซียนอุดรแล้วก็เซียนโคราชก่อนนะคะ โอเคค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ ปิดท้ายด้วยของเซียนเชียงใหม่ วิ่งรูดเด่น 9 ตัวเดียว 91 90 93 และ 98 เน้น 90 เมื่อวานวิ่งรูด 3 เม็ดเดียว 3 มา 2 ฮานอย แต่ว่าจับคู่บ่เข้า วันนี้วิ่งรูดเด่น 9 เม็ดเดียวเนาะ 91 90 93 และ 98 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเลยเด้อจ้ะ ครบจบทุกสำนักนะคะ สำหรับฮานอย โอ้ เว้าผิด เว้าผิด คลิปนี้แม่น้องคำแพงก็ได้มาฝาก FC ทางช่องก็คือห้าหกสำนักเนาะค่ะ มีของพี่ประหัสเซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช เซียนอุดร ของเขาฝากมา และตาปากน้ำโพเนาะ หกสำนักค่ะ สำหรับแนวทางฮานอย โชคโชคมันๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อค่ะ ส่วนของอาจารย์อื่นสำนักอื่นไม่รู้ว่าจะได้ตอนใดเด้อค่ะ FC เนาะ หรือว่าจะได้ลงคลิปบ่ได้ลงคลิปกะบ่แน่นอนนะคะ คลิปนี้กะสวัสดีค่ะ